ตอนนี้ก็มาฮอดนาแล้วเนาะพี่น้อง เตาใหญ่เนาะ อีพ่อลาวเฮ็ดเตา เตาถ่าน เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้อง เตาอยู่ฝั่งลาวเนาะ อู้ เตาใหญ่ขนาดนี้ ท่อควันสองท่อเนาะพี่น้อง โอ้ ดังไฟทางนี้ บรรยากาศอยู่นาเนาะ บ่ได้มานา 3 เดือนเนาะพี่น้อง ไปไทย เลยสิมาถ่ายบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ เอาไว้เบิ่งเวลาเฮาไปต่างประเทศเนาะ เล้าไก่ โอ้ ไม้มีแต่ไม้ใหญ่ๆเนาะ เพราะเราตัดใส่เลื่อย เลื่อยดึงเนาะ เลื่อยดึง สองคนดึง ตอนแรกบ่าวโต้ว่าสิซื้อจักรน้อยมาให้ลาวใช้ แต่ว่าอันตรายเนาะ ย้าน เพราะว่าลาว ย้านลาวใช้แล้วไปถืกแข้งถืกขาเนาะ เลยบ่อยากให้ใช้ปานใด ก็เลยให้ลาวดึงเอาแบบนี้ก่อน เพราะว่าถ้าบ่าวโต้มานี่ บ่าวโต้สิซื้อมาอยู่ เพราะว่าบ่าวโต้เป็นคนตัดเองเนาะ อยู่พุ้นเป็นสวนหมากโมเนาะ แต่ว่าหมากโมเบิดแล้ว ขายเบิดแล้วเนาะ โอ้ ต้นหมากฮุ่งสูงเนาะ อากาศยามแล้งเนาะปีนี้ โอ้ สองเตาลืมเห็นพี่น้อง เตานี่ก็มี ลืมเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่ง เตานี่ก็ใหญ่ขนาดเนาะ ส่ำกันเลย ตัวนี้ละมุงหลังคา มุงหลังคาเรียบร้อย อัดเรียบร้อยเนาะ เตานี่บ่ทันได้ควัด โอ้ น่าสิได้อยู่ประมาณ 30-40 สอบเลยพี่น้อง ถ่านอยู่ฝั่งลาวก็ราคา 20 พัน 20 ปลายพัน เดี๋ยวมาเบิ่งโซลาร์เซลล์เนาะ โซลาร์เซลล์นี่บ่าวโต้ใช้มาหลายปีแล้วพี่น้อง ถือว่าทนดีอยู่ ใช้งานยาวนานเนาะ แผง 250 วัตต์ สองแผง แผงละ 50 วัตต์เนาะ แผงน้อย กอหน่อไม้ กอหน่อไม้นี่กะไปกนมาจากห้วยเนาะ เอามาปลูก ปลูกใกล้ๆ เถียงนา เวลาฝนตกมันก็เกิดขึ้น 2 ปีแล้วเนาะ ปีหน้าก็อาจจะได้เอายอดมันแล้ว โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งรถไถเนาะ อัปเดตรถไถก่อน รถไถกะยังคือเก่าเนาะพี่น้อง อีพ่อลาวเป็นคนใช้ผู้เดียวเนาะ ZT เดี๋ยวสิเปิดเบิ่งว่ายังงามคือเก่าบ่ สำหรับรถไถเนาะ ลงนากะสิเปลี่ยนโบเล่ตัวนี้ พ่อเพิ่นว่าให้เปลี่ยนเป็นโบเล่ 3 3 เคิ่ง หรือโบเล่ 3 เนี่ย จำบ่ได้เนาะ อันนี้เป็นโบเล่ 6 เนาะ มันใหญ่โพด เวลาไถนามันก็สิหนัก ZT เนาะ 14 แฮง นี่เนาะ สอบถ่าน ถ่านลาวควัดมาบ่ทันได้ขาย นี่น่าสิเอาไว้ดังเอง ว่ากระสอบใหญ่ อันนี้เอาไว้ดังเองเนาะ ถ้ากระสอบขายอาจจะเป็นกระสอบปูนแบบไอ้กระสอบปูน 50 โลเนาะ ตัวนี้เนาะ ใส่สอบน้อย ตอนนี้พ่อกำลังแกะกล่องเนาะ บ่ฮู้ว่าข้างในเป็นหยัง <laughs> แกะทางลุ่มพ่อ ตัวนี้มันมีสติกเกอร์ นี่ ตัวนี้จะแกะง่าย มาลุ้นนำกัน ปัดหน่อยหนึ่งแล้วก็จีกเลย
อย่ามัน อย่ามัน
ปัดเอา มันแน่น
ไล่แม่นางมา
โอ้ สายสากของแท้เลยเนาะ
ก็ครับ แบบนี้แหละ แบบนี้แหละ
เครื่องปั่น เครื่องปั่นบักพริก ปั่นหมู ปั่นหยังก็ได้เนาะ ปั่นข้าวคั่วก็ได้ เอาออกมาแล้ว ยกออกมาหมดเลย มีหยังละเนี่ย เอาออกมาเบิ่งดู มีหยังแหน่ข้างใน จะไปลองเบิ่ง
ปั๊บเนาะ
ฮะ
ซื้อมันคือเข้ากันแท้ สมใจตรงกันเลยนะ
<laughs>
มักชนิดเดียวกันขนาดเลย
ซื้อบ่ได้บอกเนาะว่าสิเอาตัวใด ซื้อมาก็ถืกต้องขนาด
ของแท้ ของแท้นะ จับขึ้นมาแล้วก็ถิ่มปลึงตก เก็บขึ้นมาคือเก่า
อันนี้มอเตอร์เนาะตัวนี้ โอ้ มอเตอร์ใหญ่เลยเนาะ เป็นสแตนเลส ขี้เมี่ยงบ่ขึ้น
เป็นแต่ขี้ทุบ อันต้มหยัง ต้มน้ำเป็นจังได๋
เป็นฮูเนาะ
คือเป็นฮูวะ
อันนี้มันใส่จังได๋
มันบ่ชอดนะ
น่าสิมีตัวอุดต่างหากแล้วมั้ง
ตัวนั่นแหละ
มันสิมีตัวอุดอยู่
มันต้องมี มันต้องมี
เดี๋ยว
มี มันต้องมีตัวอุด มันสิหันขึ้นมาแหละ มันสิมีหมอนี่ มันสิลงไปจ้ำใส่ เด้ นี่ นี่ มีบ่อนเกลียวนี่ลงไปจ้ำใส่นี่
ใส่ลองดู
บ่แม่นน้อย
เด้ นี่ นี่ เห็นบ่ บ่แม่นได้
นี่นะ อยู่นั่นแหละ มันอยู่นั่นแหละ นี่ นี่ เด้ มัน
บ่แม่น ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้
มันมีหันอยู่
มันใส่ตัวนี้ นี่ นี่ ตัวขาวๆ ใส่ตัวนี้
นี่ นี่ นี่
เครื่องปั่นเนาะ เพิ่นอยากได้เลยซื้อมาให้
เครื่องปั่นอาหาร
เครื่องปั่น
ซื้อมาบ่าวโต้ก็บ่ฮู้ว่าสิเอาตัวใดเนาะ
ผลไม้อยู่
เลยซื้อแบบนี้ บัดลาวส่งรูปมาก็คือกันอีกเนาะ เครื่องอันนี้ ซื้อถืกขนาดเลย นี่เป็นสายสากเนาะ แกะเบิ่งดูสายสากนี่ เขาว่ายาว 2 เมตร มันสิฮอดบ่ 2 เมตร
บ่ไปนั่งฟังตะล่างบ่ เสียบตะล่างนั่งฟัง เสียบเทิงเฮือนนั่งฟังตะล่าง
สายสากไวเลยตัวนี้
จักร้อยนะ
โอ้ ยาวนี่เนาะ 2 เมตรพอดี 2 เมตร เจ้าสากอยู่เทิงลงมาลุ่ม ปะอยู่ลุ่มก็ได้โทรศัพท์เจ้า มา เดี๋ยวต่อไปเฮาสิมาลองเครื่องอันนี้เนาะ ว่ามันใช้งานได้บ่ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามแลงอยู่นาเนาะพี่น้อง สวนมันเฮา ก่นเบิดแล้วเนาะ มันก็ได้ ฟางเฮาก็ เพราะเราเฮ็ดฮั้วไว้ ย้านงัวเข้าไปกิน โอ้ ต้นมะขอเนาะ โอเคนะ สำหรับมื้อนี้ก็สิถ่ายประมาณนี้เนาะ เอาไว้เบิ่งเวลาเฮาไปประเทศไทยเนาะ เอาไว้เบิ่งอยู่นาเฮายามแลงๆ จะเป็นประมาณนี้เนาะ ตอนนี้กำลังคั่วปลาเนาะ มีแต่ปลาขาวมัน ห้าโต มองเบอร์หยัง
จะมอง 8 โมง
ปลาขาวมัน หมากม่วงซอ
ตาไปได้หมากเดียว
ม่วงกะซอเนาะ
มันจะใส่ เมื่อวานเนี่ยไปฮอดเบิด ไปกกของตัวเอง